สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ พามาชมกับบ้านพร้อมสวนทุเรียนหมอนทองค่ะ พร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะคะ มีถึง ห้าสิบหกสิบ ต้นเลยนะคะทุกท่าน สวนกำลังพอเหมาะเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับบ้านหลังใหญ่ๆ พื้นที่ใช้สอยกว้างๆนะคะ อยู่บนเนื้อที่ สองไร่สามงาน สามสิบสอง ตารางวาค่ะ ราคายกแปลงนะคะ ทั้งบ้านและที่ดินนะคะ สวนทุเรียนนะคะสามล้านเก้าแสนบาท มีน้ำประปา มีไฟฟ้าค่ะ พร้อมเลยทีเดียวนะคะ มีบ่อน้ำหนึ่งบ่อขนาดกว้างขวางค่ะทุกท่าน ตัวบ้านพื้นที่ใช้สอยกว้างๆเลยนะคะ มีหน้าบ้านสำหรับนั่งรับลมด้วยนะคะ ทุกท่านนักพักผ่อนหน้าบ้านได้นะคะ มีความเป็นส่วนตัวร่มรื่นไปด้วยสวนทุเรียนเต็มพื้นที่ค่ะ ที่ดินโฉนดคุดแดงนสสี่จนะคะ ค่าใช้จ่ายวันโอนคนขายออกทั้งหมดค่ะ อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ อยู่ห่างจากทะเลประมาณ แปด กิโลเมตร ท่านใดสนใจนะคะ บ้านหลังนี้ท่านสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโดยตรงกับผู้ขายได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ สามล้านเก้าแสนบาทนะคะ ขายเหมายกแปลงนะคะ สนใจนัดเข้าชมพื้นที่จริงชมบรรยากาศทำเลด้วยตนเองก่อนค่ะ เพื่อตัดสินใจนะคะ แอดมินก็เพียงแนะนำกันเท่านั้น สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ